สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เป็นปัญหาหนักใจของหลาย ๆ คนเลยนะคะ ก็คือเรื่องฝ้าบนใบหน้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม เป็นเรื่องที่เจอเยอะมาก โดยเฉพาะในบ้านเรา คนเอเชีย แล้วก็เอ่อขึ้นชื่อว่ารักษายากด้วย
ใช่ค่ะ รักษาไม่ง่ายเลย แต่วันนี้เรามีข้อมูลจากการศึกษาชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการรักษาฝ้าโดยวิธีเฉพาะทาง มาลองเจาะลึกกันดูค่ะ
ครับ เป็นงานศึกษาที่ดูเรื่องการใช้ยาตัวหนึ่ง ชื่อ ทราเนซามิค แต่ว่าเป็นการใช้แบบฉีดเข้าไปที่ผิวหนังตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเลยนะครับ
อ๋อ ฉีดเข้าตรงนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ฉีดเข้าที่รอยฝ้าโดยตรง
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาดูกันนะคะว่าจากงานศึกษาชิ้นนี้เนี่ยวิธีฉีดแบบนี้ผลเป็นยังไง มีข้อจำกัดอะไรที่เราควรรู้บ้างค่ะ
ได้เลยครับ
คือปกติเนี่ยถ้าพูดถึงฝ้า การรักษาเบื้องต้นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทากันแดดใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมียาทา
ใช่ครับ การป้องกันแสงแดดนี่คือพื้นฐานสำคัญที่สุด แล้วก็มียาทาช่วยลดเม็ดสี แต่ว่าวิธีที่เราจะคุยกันวันนี้ มันเป็นอีก step หนึ่งคือการฉีดเข้าไปเลย
ค่ะ แล้วรายละเอียดของงานศึกษาที่ว่านี่เป็นยังไงคะ
ครับ งานศึกษานี้เขาก็มีวัตถุประสงค์ชัดเจนเลย คืออยากรู้ว่าการฉีดทราเนซามิกเข้าที่ผิวหนังตรงรอยฝ้าเนี่ย มันช่วยได้จริงไหม ได้ผลแค่ไหน
อืม ค่ะ
กลุ่มตัวอย่างเป็นผู้หญิงไทย ห้า ท่าน อายุเอ่ออยู่ในช่วง ยี่สิบหกถึงหกสิบ ปี เป็นกลุ่มที่มีสีผิวระดับ สี่ถึงห้า ตามเกณฑ์นะครับ ทำที่โรงพยาบาลสวนเบญจกิติช่วงปี หกสิบถึงหกสิบเอ็ด ครับ
แล้วเขารักษากันยังไงคะ หมายถึงว่าฉีดบ่อยแค่ไหน นานแค่ไหน
เขาจะฉีดตัวยาทราเนซามิกเนี่ยทุก สอง สัปดาห์ครับ ติดต่อกัน เจ็ด ครั้ง
ตกสองสัปดาห์เจ็ดครั้งก็ประมาณเอ่อสิบสี่ถึงสิบหก สัปดาห์หรือ สามถึงสี่ เดือนประมาณนั้นนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็แน่นอนว่าต้องทากันแดดสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วย อันนี้สำคัญมาก
แล้ววัดผลยังไงคะว่ามันดีขึ้นจริง
เขาใช้หลายวิธีประกอบกันครับ หลักๆ ก็คือใช้คะแนน เอ็ม เอ็ม เอ เอส ไอ ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้วัดความเข้มแล้วก็พื้นที่ของฝ้า แล้วก็มีการถ่ายรูปเปรียบเทียบ บวกกับการประเมินโดยคุณหมอผิวหนังโดยตรงครับ
ติดตามผลนานไหมคะหลังฉีดครบแล้ว
ติดตามนานเลยครับ ตั้งแต่เริ่มจนถึงสัปดาห์ที่ สี่สิบแปด เลย คือดูผลระยะยาวด้วย
ค่ะ ที่นี่ผลลัพธ์ช่วงแรก ๆ เลยตอนที่ยังฉีดอยู่ สิบหก สัปดาห์แรกเป็นยังไงบ้างเขาเห็นว่าน่าสนใจ
ใช่ครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก คือในช่วง สิบหก สัปดาห์แรกของการรักษาเนี่ย เพราะว่าคะแนน เอ็ม เอ็ม เอ ซี ไอ มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย
อ๋อ หมายความว่าฝ้าจางลงชัดเจน
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือฝ้ามันดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยในช่วงที่ได้รับยาฉีดอยู่
ฟังดูดีเลยนะคะช่วงแรก แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วพอหยุดฉีดล่ะคะ ผลมันอยู่ได้นานไหม
อ่า อันเนี้ยคือประเด็นสำคัญเลยครับที่การศึกษานี้เขาติดตามดูต่อ
ค่ะ
คือหลังจากหยุดฉีดไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่ สิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์ที่ สี่สิบแปด เนี่ยเขาพบว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เข้าร่วม หรือก็คือ สาม ใน ห้า ท่านนะนะครับ ฝ้ากลับมาเข้มขึ้น
กลับมาเข้มขึ้น หมายถึง เข้มขึ้นเมื่อเทียบกับตอนที่จางสุดๆ ตอนสัปดาห์ที่ สิบหกเหรอคะ
ใช่ครับ เทียบกับตอนสัปดาห์ที่ สิบหก ที่ผลดีที่สุดพบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์กลับมาเข้มขึ้น
โห หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เกินครึ่งเลยนะคะ แสดงว่าผลมันอาจจะอยู่ไม่นานเท่าไหร่หลังหยุดยาไปแล้ว
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เขาสังเกตคือ ถึงแม้มันจะเข้มขึ้นเนี่ยนะครับ โดยรวมแล้วมันก็ยังจางกว่าตอนเริ่มต้นการรักษาอยู่ดี คือตอนก่อนฉีดเลยสัปดาห์ที่ศูนย์
อ๋อ หมายความว่ามันไม่ได้กลับไปแย่เท่าเดิม เป๊ะๆ แต่ก็ไม่ได้ค้างอยู่ที่จุดที่ดีที่สุดตอนหยุดยา
ถูกต้องครับ มันเหมือนกับว่าผลการรักษามันยังพอหลงเหลืออยู่บ้าง แต่การกลับมาเข้มขึ้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง ในกลุ่มตัวอย่างนี้ก็เจอถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ คือสรุปว่าการฉีดทราเนซามิกนี่ มันก็ได้ผลดีนะ ทำให้ฝ้าจางลงได้จริงในช่วงที่รักษา แต่ว่าพอหยุดไปแล้วผลมันอาจจะไม่ได้อยู่ถาวร มีโอกาสกลับมาเข้มขึ้นได้
ใช่เลยครับ ซึ่งถ้ามองในภาพรวมนะครับ งานศึกษาชิ้นนี้ มันก็สะท้อนให้เห็นความท้าทายของการรักษาฝ้าจริง ๆ นะครับ
ค่ะ มันดูดื้อจริง ๆ นะคะฝ้าเนี่ย
ครับ มันตอกย้ำว่าฝ้าเป็นภาวะที่อาจจะต้องดูแลกันต่อเนื่องยาวๆ แม้ว่าการฉีดจะให้ผลดีในช่วงแรก แต่การที่มันกลับมาเข้มขึ้นในอัตราค่อนข้างสูงแบบนี้ มันก็ชี้ว่าเราอาจจะยังแก้ที่ปลายเหตุเป็นหลัก
อืม
ผลการศึกษาก็เลยเหมือนจะแนะนำไกลๆครับว่า การดูแลอื่นๆ เช่น การทายาต่อเนื่อง การป้องกันแสงแดดอย่างเข้มงวดเนี่ย ยังไงก็ยังจำเป็นมากๆ เพื่อช่วยประคองผลการรักษาไว้ให้นานที่สุด
ซึ่งก็ตรงกับคุณหมอพัฒนจักร ผู้เรียบเรียงบทความนี้เน้นย้ำไว้เลยนะคะว่า ต้องเลือกวิธีรักษาที่ถูกต้อง เหมาะสม แล้วก็ต้องทำต่อเนื่อง ที่สำคัญคือระวังผู้ผลิตภัณฑ์ที่อวดอ้างเกินจริง ไม่มีที่มาที่ไปน่าเชื่อถือด้วย
อันนั้นสำคัญมากเลยครับผม
ค่ะ สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกงานศึกษากันวันนี้ ก็ได้เห็นว่าการฉีดทราเน็กซามิกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้ฝ้าจางลงได้จริงในช่วงที่ทำการรักษา
ครับผม
แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามีโอกาสที่ฝ้าจะกลับมาเข้มขึ้นได้เหมือนกันหลังจากหยุดยาไปแล้ว ซึ่งก็ยิ่งเน้นย้ำความสำคัญของการดูแลผิวอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องไปนะคะ
แล้วข้อมูลตรงนี้จริง ๆ มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ
ยังไงคะ
คือการที่ฝ้ามันกลับมาเข้มขึ้นได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทั้งๆที่ใช้วิธีการรักษาที่ค่อนข้างตรงจุดแล้วนะ คือฉีดเข้าไปที่ผิวหลังเลย
ค่ะ
มันอาจจะกำลังบอกใบ้อะไรเราอยู่หรือเปล่าครับว่าจริง ๆ แล้วกลไกพื้นฐานของการเกิดฝ้าเนี่ย มันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิด หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ลึกลงไปกว่านั้น ที่เรายังจัดการได้ไม่หมด แค่การลดเม็ดสีที่ผิวชั้นบน มันอาจจะยังไม่พออะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่า บางทีเราอาจจะต้องมองลึกลงไปกว่าแค่เม็ดสีที่เห็นนะคะ
ครับผม ก็เป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อไปครับ เกี่ยวกับเรื่องฝ้า